ใส่ราคาอันเนี้ย ร้อยยี่สิบก่อน แล้วก็อันนู้นอ่ะสามร้อยห้าสิบแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลดพร้อมกันไม่งั้นจะไม่แฟร์
มามีมามีมามีดูนะมามีมามีดูนะ หนูเปิดถ้าตามแน่นๆแบบนี้อ่ะหนูเปิดหนูเปิดไม่ได้
อ่ะแม่แม่เปิดให้เบาๆไว้ให้ แม่เปิดให้เบาๆไว้ให้
ถ้ายังไม่ได้แต่งเย่
อืมอ่ะ
ยังไม่กลัวแม่เหรอ
ไหนหนูเปิดเองสิ
ไม่ตัว
ไม่กลัวแต่ไม่มองเลยเขาหันไปมองก็บอกแม่อย่ามองแต่ไม่กลัว แต่ไม่มอง
แล้วผม
ตรงในกล้องไง
เขาบอกว่าเขาส่งให้
มาจ้าหนูไม่ได้พูดแบบนั้น
อ๋อโอเค
แล้วก็จะส่งให้ผมหมด
เร็วๆคนดูจะหายแล้วทีมงาน เล้งให้น้อยโอ้โหจากสามหมื่นเหลือสองหมื่นห้าแล้วหกสิบซองจากน้องบี
เนอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่ห้อเรา
เขาบอกว่าเขาจะหามาให้นะครับว่า
ฮะ อ๋ออันนั้นไม่ใช่ของเรา
คือเราส่งของมาสี่
อุ้ยสามล้านใจแล้ว พี่เจนไม่สบายหนักหรอคะ ค่ะ
เติมสต็อกเท่าไหร่ครับคุณแม่
พี่การยังไม่เติมสต็อกหรอ อันนั้นเธอพูดถึงอะไรอ่ะ
หนึ่งร้อยใช่ไหมคะน้ำหอมน้ำหอม
เช็คดี
หนึ่งพัน
ที่ชอบต้องรักชอบอยาก
ใส่มาสองร้อยเก้าสิบ
อยาก
และเดี๋ยวฉันจะลดให้คนดูก่อนเลย เป็นไรคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงคะคุณน้ำ ทำไมทุกคนเข้าบ้านแล้วเป็นอย่างนี้กันหมดเลยอ่ะ
อืม
ขึ้นตะกร้าไหมยัง
เห็นไหม
ขึ้นตะกร้าไหมยังจ้า น้ำหอมจ้า วันนี้ทุกคนเดินเข้าบ้านมาทุกคนก็ตกใจแม่กันหมด
งั้นหนู งั้นหนู ใครอยากไปฝากหนูใน
หนูนั่งกับแม่นะ
ไม่
เติมแล้วบี
เดี๋ยวแม่
น้ำหอมลิลลี่
นั่น แต่หนู ไม่
ไม่หกค่ะ
แม่ใจเย็นๆนะ
ใช้เข้าประตู
เติมไปจากการ
อ่ะทุกคนตะกร้าน้ำหอมลิลลี่มาแล้ว ฉันทำเองแล้วจ้ะ เนาะ อย่าเพิ่งกดยืนยันใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ของเราไม่เสร็จไหมยัง
เดี๋ยวให้พิเศษอีก เดี๋ยวให้พิเศษอีก
เอาไว้ตรงนั้นจะยังไงพี่ตู
อะไรคะ อ๋ออะไรคะอ๋อ
อ่ะ แปดสิบแปดบาทค่ะ
เมื่อกี้มันคือวางไว้ตรงนี้
ต้อนรับ แปดสิบแปดบาทต้อนรับเลยน้ำหอมลิลลี่สามร้อยเก้าสิบ ทำไมถึงขายถูกไม่ใช่น้ำหอมไม่ดีนะน้ำหอมน้ำหอมเกรดนำเข้าทุกอย่างแต่ว่า ไม่รู้จะเอาตังของคนดูไปทำไมแล้ว
ไม่ได้ อ่ะ
เอาไว้ช่วยซื้อของกันดีกว่า หนูได้ค่าจ้างเยอะแล้ว ของที่โกดังอะไรขายได้หนูขายหมด ขายเทขายขาดทุนขายให้ไปเลยค่ะ
ใคร
สตรอเบอรี่หกสิบซองมีกี่ถุงพี่กัน
ไม่ให้ ไม่ให้
พี่บีทำจอนี้ให้ด้วยค่ะ
เอาข้าวอย่างเดียวใช่ไหม
น้ำซื้อให้
หมดแล้วหมดเลยนะ
แต่ว่าไหนไม่ได้นะ
เดี๋ยวให้สตรอเบอรี่ที่พี่ซูกินทุกวันหกสิบซองด้วย มีเท่าไหร่นะ
กินข้าวอย่างเดียว
อืมขอบคุณ
เอาไม่เอา
น้ำหอมลิลลี่เหลือ
เพราะอยู่ดีเขาพูดกับพี่ซูพี่ซูไม่ได้
สองร้อยบ้านสุดท้าย
ต้องเห็นตัวยูเนาะพี่ซูก็ต้องเห็นตัวพี่ซู
ทำแบบนี้
อ่ะ ไม่ใช่
ร้อยเก้าสิบบ้าน ร้อยห้าสิบบ้าน
แบบนี้ได้ไหมคะ
ตอนนี้มันขึ้นแปดสิบแปดหรือยังอ่ะ ขึ้นแล้วเนาะ
คุณก็
อืม
เออ
หมดยัง หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ น้ำหอมลิลลี่
อืมอะไร
โอเค จบ อ่า เราขายไปเท่าไหร่แล้วข้างหลัง ยอดยังไม่มา ยอดยังไม่มา เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออัพอันนี้ยอดยอดมันค้างหรือว่าอะไรวะ
ไม่ต้องพูดนะนะ ตอนนี้
ต่อไป
น้องบี
เปิดไม่ได้หรอ
รอหลัง
สตรอเบอรี่หกสิบซอง
จะต้องเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวพี่คิด
พี่การใส่สต็อกไว้เท่าไหร่
ขีดตะได้ไหมคะ
พี่การใส่สต็อกไว้เท่าไหร่
แต่พี่ดูตะชิ้นนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่คิวเดี๋ยวพี่คิว
อ๋อ มันเข้าแคมเปญอยู่อะต้องเอาออกก่อนปะ
บอกว่าคือปีไม่ได้ ฉันปีแล้วนะคือเปิดไม่ได้หรอกอันนี้นะ
อ่า ทุกคนเดี๋ยวลดให้มีพันถุงสุดท้ายของโกดัง พี่กันมีพันหนึ่งใช่ไหม วิตามินซ
พอฉันนั่งแล้วฉันนั่งแล้วฉันได้นะ
ี
ฮะ
ฉันนั่งฉันนั่งได้แล้วนะ
ใช่
ทุกคนตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่
เธอเก็บก่อนเดี๋ยวเธอปอดนะ
เอ้ย
อืม
เอาใครหลุด
ลบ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 
ใครเลยใส่ลงไปแล้วเนาะ
วิตามินซี
เข้าหลุดแล้วค่ะ
หกสิบซอง
ฉันปิดเลยคือปอดไม่ได้
บีเราเอาออกจากแคมเปญได้ปะ หรือว่าต้องใส่คูปอง อ่ะทุกคนใส่ตะกร้าไว้ หกสิบซอง พี่อยากขายไปร้อยเก้าเก้าเลย
สตอใช่ไหมคะ
อืม หกสิบซองอ่ะให้ไปเลย
ทีหนึ่ง
ต้นทุนสองร้อยกว่าบาทนะ ต้นทุนประมาณสองร้อยยี่ สองร้อยสิบเจ็ดตรงนั้นแหละ รวมค่าแพ็คค่าอะไรก็สองร้อยยี่ ใส่ตะกร้าไว้มีแค่พันถุง อันนี้หมดแล้วหมดเลย แล้วก็ไม่รู้จะผลิตได้อีกเมื่อไหร่ เพราะต้องขายของให้คนอื่นก่อน ใส่ตะกร้าไว้จ้ะ
อืมเธอจะทำ
ใส่ตะกร้าไว้เลย อย่าเพิ่งยืนยันนะทุกคน
ได้นะ
เธอจะให้มันคือแก
ทำราคาได้เหรอ อาร์ บี ร้อยเก้าเก้ามาแล้วจบ
ได้ร้อยหกสิบเก้าปะ
จริงเหรอ โจกอันนี้ที่พี่ซูกินทุกวัน พี่ซูกินทุกมันน้ำอะไรลูก
เออแม่อันนี้แม่สวยมากมาก
อ่า
โอ้ยแล้วตอนนี้ล่ะ สวยด้วย
สวยค่ะ
ไม่สวย
พี่ซูถือข้างหลังให้หน่อย มีพันถุง
เดี๋ยวพี่
เหลือสามร้อย
ไหม
เหลือสองร้อยอุ้ยเร็วมากพี่การที่โกดังมีอะไรอีกเช็คเลย
น้ำหอมลิลลี่จ้ะ
ปล่อยไปขายแล้วเมื่อกี้
เอาเอาอีกไหมอ่ะ
อุ้ยอย่าพึ่งดิวันละนิดวันละหน่อยพอน้ำหอมลิลลี่เขากดกันเสร็จหมดแล้วไม่มีใครไม่ทันหรอก
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ไม่ได้แม่ให้อันนึงไหม
หมดแล้ว
พอแล้วค่ะอ่ะหนูเอาเลย
เอาไหม หนูเอาไม่แม่แม่แม่
อืมอืม
ห่อใหญ่หมดแล้วลูก
ขอบคุณค่ะอุ้ย จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จริงเหรอมีอะไรอีกพี่การเร็วๆขายให้หมด
มีเจนนี่ค่ะ น้ำ
น้ำหอมเจนนี่เหรอเอ้ยอยากขายสิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดอ่ะ
ไม่เอาหนูเอาให้แม่ค่ะ เอาข้าวด้วยให้แม่ค่ะ
ไม่ทันหมดแล้วค่ะเติมไม่ได้แล้วหกสิบซององุ่นมีไหม
หกสิบมีหนึ่งพันนะคะเมื่อกี้
องุ่น
อ๋อองุ่นองุ่นหมดค่ะองุ่นเหลือร้อยเดียว
อืม
มีอะไรอีกที่โกดัง
เจ็ดซองไปยังคะ
เออนะ
มีเท่าไหร่
สองพัน ห้า
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมสตรอเบอรี่เจ็ดซองมีอยู่สองพันห้าอยากอยากซื้อกี่บาท ป้าน้อยสา
จ๋า
ดูจอข้างหลังให้หน่อย
เริ่มไม่ขึ้น
สามสิบซองอ่ะสตรอเบอรี่มีไหม
เหลือพันหนึ่ง
จริงเหรอ
ค่ะเหลือพันเป๊ะ
อ่ะขึ้นตะกร้ามาเลยอะไรมีอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่สต็อกก่อน พันเป๊ะๆนะ
ค่ะ
สตรอเบอรี่สามสิบซองทุกคนมีอยู่พันเป๊ะๆ อืม ทำไมลูก
เด็กจ้า
ปิดตาแม่ไว้ อืม เจ็ดซองมีของเท่าไหร่นะ เจ็ดซองมีของสองพันห้าหรอ ใช่ไหมพี่กัน ถือโทรศัพท์โอเคหูดับกันหมดแล้ว อะไรหมด หืม อืมเจ็ดซองมีอยู่สองพันห้า
น่ากิน
ตอนนี้ขึ้นหกสิบ
น่ากินป้านกมาแล้วป้านกก็ตีแล้ว
ลดอีกลดอีก
ก็กลับไป
ลดอีกลดอีกแป๊บนึงเจ็ดซองลดอีก โอ้ยโดนอีกแล้ว เรื่องเด็กของขวัญ
โทรศัพท์จริง อะไรคะ
ทุกคนเนี่ยหนูลดอีก บี
มากี
เจ็ดซองทำราคาให้พี่หน่อย
มากี
อืม
มากี
เอามา
มากี
มาขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ฉันเปิดทีวี
ทำอะไรอ่ะ
ก็
เรียก
บึงบายมาตี
จริงไหม
อืม
เหรอ
ใช่
สี่สิบสองบาท
อืม
หนูว่ามีไก่นะ
มี ไม่ใช่ค่ะต้องรวมคน ฮัลโหลโทษได้ค่ะ
แต่ว่าจะไม่มีลูกไม่มีลูกนะ
เอาให้หมดโกดังทุกอย่างไปเลย
ฮะ
แต่ว่าไม่มีลูกนะ
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกเมียบายกับกับอืม
อืม
ไม่มีลูกเบียงบาย
อ่า ไม่มีนะพี่จี
ขอน้ำหอม ขอกลิ่นไหน เอากลิ่นอะไร เอากลิ่นอะไรคะ
มามาเกพี่อาบิเกลมา
เฮ้ย
เฮ้ยเกี่ยวอะไร
แค่กินบ้าง
อืม
โอ้ยไม่มีแต่แค่น้อยกว่า
ไม่พี่อาบิเกอาบิเกล ตัวปอเนี่ย ที่อยู่ที่บ้านเจอพี่ พี่อาบิเกล ตัวจริง
จริงเหรอ
เขากลับไปแล้ว
อ๋อพี่จริงไม่
กลิ่นลิลลี่เหรอ
พี่พี่เกลพี่เกลเจอโท
ไอ้ สามสิบสองมีแต่อะไรนะ
เอาไปไหน
สตอย
เออ มาที
อ่ะสามสิบซองตอนนี้ขึ้นร้อยเก้าเก้า
มาที แมวแมวอ่ะกระโดดขึ้นมาตี
สีอะไรคะไม่แมวสีน้ำสีอะไร
เดี๋ยวให้อีก สามสิบซองสตรอเบอรี่นะ
เท่า
สีเทา
อันนี้ขายขาดทุนนะคะ ย้ายโกดังแล้วด้วย
ใครตีคะ
อืม อืม เอาไปร้อยยี่สิบ
ใครตี
เดี๋ยว restart ใหม่นะครับเหมือน Wi-Fi จะไม่ได้นะ
มันไม่ใครตีอ่ะแม่ มี
อ๋อ
ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวป้าแม่ทำให้ค่ะ
อืม ทำไมเจ็ดซองขึ้นสามสิบเอ็ดบาท
อุ้ย
เจ็ดซองตอนนี้ขึ้นสามสิบเอ็ดบาท ไม่เป็นไรให้ไปเถอะ สามสิบซองให้ร้อยยี่
เออ
แม่กินไข่เจียวหมดแล้ว
อืม ยังไม่หมด
อันนี้หมดค่ะเยอะมาก อะไร
เออ
น้ำหอมลิลลี่เติมให้อีกห้าร้อยบ้าน
เว้ย เอ้ย
เก็บไว้ขายสิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ให้พี่เติมอีก อ่ะ น้ำหอมลิลลี่ห้าร้อยบ้านค่ะ พี่การโลชั่นผิวหมดแล้วเหรอ
อืม
อืม
เดี๋ยวสักพัก
ไม่ถึงไม่ได้
ไม่เกี่ยวอ่ะ
แต่ว่า
เป็นได้
เด็กๆถึงไม่ได้
อือหือ
กงกง
เดี๋ยวว่าง
กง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 
อังกฤษ
เจ๊
ร้อยยี่สิบคือสามสิบซองนะทุกคนมีแค่พันถุง
อะไรของมึงเด้
สตรอเบอรี่
อังกฤษ
โอเค
อะไร อังกฤษอังกฤษ
โอเค
สามสิบซองเหลือสามร้อยแปดสิบถุงสุดท้าย
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
ไม่ใช่มันต้องเอาข้าวด้วย
อันนี้คือหมดแล้วหมดเลยไม่ได้ผลิตเพิ่มนะคะช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆค่ะ
ไม่ต้อง
ขายให้คนอื่นก่อน
ใครทำ
อืม
ฉันยังไม่ได้ตีเลย เขาไม่ทำ
อ่ะ สามสิบซอง สองร้อยบ้านสุดท้ายเอาไปร้อยเดียว อันนี้คือกำไรลูกค้าเลยนะ อืม
ไม่ใช่
อืม
มันคือที่เอาไปเจอ มา
น้ำหอมลิลลี่ที่เติมห้าร้อยบ้านตอนนี้เหลือร้อยบ้านสุดท้าย
จริงๆอย่างนี้
คืนกำไรให้ลูกค้าจ้ะ
โอ้
อะไรพี่น้ำ อืมมองมาสิ ยูจินยังมองเลย อืม อืม
ฮะ
แค่ไปเจอมา
อืม อืม เจ็ดซองเจ็ดซองเอาให้หมดน้ำหอมลิลลี่เหลือยี่สิบขวด
แค่บิเกลมาหา
อืมอันไหนหมดแล้วพี่เอาตะกร้าออก
ไม่เชื่อหมูเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหหนูเก่งอย่างนี้
ใช่
อยากได้น้ำหอมเจนนี่ด้วยไหมพี่ขอหกล้านหัวใจ
โอ้ย
ป้าน้อยจ๋าหยิบน้ำหอมเจนนี่ให้หน่อย
ดูบอลนะ
โอ้ เหมือนเลยค่ะ
น้ำหอมเจนนี่เถอะ พี่การน้ำหอมเจนนี่มีของไหม
น้ำหอมเจนนี่
ตอนนั้นอยากได้กล่องกล่องตรง
กล่องนี้หรอ
กล่องกระดาษตรงข้างแดง
สี่พันห้าค่ะ
มีสี่พันห้า ปล่อยสักพันห้าก่อนนะ เดี๋ยวเก็บไว้ขายสิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด น้ำหอมเจนนี่ปล่อยพันห้า
อืม
ว่าจะเป็นว่าจะเป็น
ร้อยหนึ่งนะ เหลือแปดสิบแปดก็ได้อะเท่าลิลลี่อะ เท่าลิลลี่ไปเลย
เพลงภาษาอังกฤษ
จริงเหรอคะ
เอาเท่าลิลลี่ไปเลย
เพลง เพลงภาษาอังกฤษเธออย่าเต้น
อ๋อโอเค
แต่เธออยากให้ฉันอย่าเต้น
ไม่ได้เต้น ไม่ได้เต้นค่ะ
พันห้าร้อยบ้านแปดสิบแปดบาท
เดี๋ยวนี้เคยต้องโกคนที่สุด
เท่าลิลลี่
แค่พับพับ
น้ำหอม
เธอเธอ
เตรียมตัวปึ้งอ้าวพันห้าร้อยบ้านค่ะปกติสามร้อยเก้าสิบ พี่เทโกดังแล้วนะพี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วแล้วก็เดี๋ยวสินค้าใหม่พี่ย้ายมาโกดังใหม่สินค้าใหม่ทุกคนเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดีดราม่านะ พี่ไม่ได้ทำมารีบทำมาเพื่อขายสำหรับเทศกาลเจนนี่โดยเฉพาะนะตัวพวกคอลลาเจนพวกไฟเบอร์
ไม่อยู่ตู้จัง
พี่ทำมาก่อนเทศกาลเจนนี่
น่ากินก่อน
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้มาขายในวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนี้
ไปตากแม่แกะ
โอ้ย
มันเดี๋ยวจะลองว่าง
อะมองแม่จัง
แท้
เอ้ยแม่น่ากลัวไหมเฮ้ยหนูมองแล้วหนูน่ารัก ไหนดูแม่จิ อืม
หนู
ทำไมกะไม่ทุบแล้วนะ
ไม่
โอเคอ๋อกลัวในนี้ใช่ไหมไม่ทำให้นะปึ้ง
ไม่
ไม่ใช่ป้าเจนป้าเจนหัวเราะเหรอคะ
อ๋อ โอเคค่ะไม่หัวเราะ อันนี้น้ำหอมอะไรคะลูก น้ำหอมอะไรคะ เจนนี่หรือลิลลี่คะ
จะมี
โอ้ขอบคุณค่ะ อ่าหมดยังหมดยัง
ฮะ
ฮะ
น้ำหอมเจนนี่เหลือร้อยเจ็ดสิบขวดสุดท้ายอุ้ยร้อยหกสิบแล้วแป๊บเดียว ร้อยหกสิบขวดสุดท้ายอ่ะของลูกค้ามาตัวแรกหน่อยป้าน้อย
กำลัง
ไปสู่เก็บข้าวเลยจ้าเต็มโต๊ะเลย
เป็นกระเป๋าสวยๆตัวนี้
กินข้าวตรงไหน
ยุเองได้ยังคะ
ยังก็
เอา
โอเคค่ะ
โกดเปิดยังโกยัง
เดี๋ยวพี่ซูทำให้
กระเป๋าใช่ไหม
โกใหญ่
เดี๋ยวพี่ซูทำตรงนี้ค่ะตรงนี้
พี่น้อยขอปากกาหน่อยจ้ะ ยูช่วยแม่ขายกระเป๋าได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
ได้แต่ว่าหนูกินก่อนนะ
เอา ตกลงได้หรือไม่ได้ป้าน้อยมาอยู่ในนี้ปะ
ไม่ได้อยู่ของเมื่อวาน
หนูช่วยขายไหม
มีกี่ตัวของเมื่อวาน
อ๋อมันมีที่เรารวม discount ข้างหลัง
อืม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
เอ้ย
อันนี้มันมันเลื่อนมาจากเมื่อวาน อันนี้ไม่ได้แจ้งลูกค้าแต่ลูกค้าบอกว่าขึ้นได้เลย
เหรอ
จ้า
โปให้ราคาโปให้บีบมาอะไรมาไหม
ไม่มี
ขอปากกาด้วยแม่น้ำหอมยังขายอยู่
อ๋อขอ
ทุกคนยังกดได้เหลือร้อยสามสิบ
มีงานงาน
น้ำหอมยังกดได้นะมามามาดูกระเป๋ากัน อุ้ยสวยมากพี่ซูลองสะพายด้านหลัง
กระเป๋าอะไรเนี่ย
ป้าน้อยขอตะกร้าเลย
หนึ่งถึงสาม
ได้จ้า
โกดจะใส่เลยโก
มา
ไปยังไง
เอ้ยพี่ซูสวย
เออเออ
มีสะพายไหมคะ
สวยมากมีสามสี
ต้องหมดแล้วอ่ะ
สวย สวยจริงๆ
มีสะพายด้วยอ่ะ
ต้องหมดแล้วค่ะได้หมดแล้วค่ะแม่เดี๋ยวชุดขาย
อายุอิ่มแล้วค่ะ
เก่งมากอ๋อกินหมดแล้วเดี๋ยวช่วยนะพี่ซู มา กระเป๋าสวยมาก อ่ะพี่ซูมาสะพายนะ ทุกคนเดี๋ยวดูพี่ซูไปนะ
มีสะพายด้วยไหมคะ
แป๊บหนึ่ง
ปั่นเที่ยวแล้วนะ
ป้าน้อยเขาลดให้เท่าไหร่อ่ะจากใบนี้ปกติมันแปดเก้าเก้านะ เขาเหลือเท่าไหร่กันอ่ะ
เหลือสี่หนึ่งเก้าค่ะแม่
ฮะ จริงเหรอ
เหลือสี่หนึ่งเก้าจากแปดเก้าเก้าค่ะ
ไอ้บ้าแปดร้อยเก้าเก้านะเว้ยใบเนี้ย
ราคาขึ้นสามสองเจ็ด
ใช่ค่ะเหลือสี่หนึ่งเก้าค่ะ
ชัวร์นะเขาไม่
เออ
ชัวร์ค่ะคุณแม่ตะกร้านี้เลยค่ะ
คอนะ งั้นฉันขายนะ
ได้สามร้อยยี่สิบเองอ่ะ
จบ ไม่เกี่ยวนะ
โอ้
ฉันขายตามราคานี้ฉันจับเวลาเลย ฉันไม่รอแล้วนะห้านาทีเท่านั้น
คุณไปส่งตะกร้ามาถูกเลยนะ
แน่ใจนะไม่เกี่ยวนะ
ถูกค่ะแม่ถูกค่ะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแม่
โอเคพี่ซูอุ้ยพี่ซูสีนี้สวยอะลองสีดำ
มีปองปองด้วยแม่มีปองปองวันนี้
หาป้าน้อยมึงเดินมาสะพายให้ดูหน่อย
เออ
มาจังหวะนี้แม่งทำกันทุกหน้าที่อะขนาดมีห้าสิบคนแล้วก็ยังไม่พอ
มาค่ะนี่สีฟ้าค่ะ
อ่ะพี่ใบหนึ่ง
เออ
เออ
อ่ะของพี่สีครีมเนี่ยแหมเหมาะกับผีจีนอย่างพี่เลยเห็นปะ
อ่า สีฟ้าค่ะดูหรูดูแพงค่ะมา
จริงเหรออุ้ยโทมันแปดเก้าเก้านะ
ใช่หนังดีด้วยคุณแม่ค่ะบอกเลย
แล้วมันเป็น
อุ้ย
ด้านในมีลาย
นี่ด้านในมีอันนี้แป๊กแป๊กปึ้งแป๊กแล้วก็อุ้ยมีอันนี้ให้ด้วย
มีด้วยคุณแม่มีด้วยเราสามารถใส่เครื่องสำมุงสำอางได้หมดเลยค่ะแม่
ดีมากป้าน้อย
เลิศ
มึงทำทุกหน้าที่เลยสมองก็ยังเดินเนาะโลด
ดีมากแม่เราสามารถใส่ยีลูกจุกจิกได้ค่ะ
เฮ้ยอันนี้แบบว่าได้ด้วย
มันไม่ใช่ผ้านะคะมันเป็นแบบ
ใช่
มันเป็นอะไรอ่ะ
กึ่งกึ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ
มันเป็นเนื้ออะไรหนังเหรอกึ่งหนัง
มันมัน
เออ
เหรอ
มันเหมือนหนังค่ะที่รักค่ะ
ที่รักมาช่วยขายหน่อยอันนี้ก็เรียกว่าเนื้ออะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ผ้ามันมันมันกึ่งกึ่งเขาเรียกอะไรวะ
หนังเหรอ
พี่ซู
สแตนเลสอะ
แคนวัส
มาหน่อย
แคนวาส
เออใช่
อะไรนะ
เนื้อแคนวาส
แคนวาสค่ะเนื้อแคนวาส
เออสวยทุกสี
นะ
หายเบลออีตาย
นะคะแล้ว
เจนนี่ อืม
แล้วสามารถกระย้ายได้ด้วยค่ะทีละไกเนี่ย
ป๊าป๊าลองสะพายสีสีดำที่ว่าผู้ชายสะพายได้ไหม
สวยนะเนี่ย
นี่ดู
เออป้า
ขายไปเท่าไหร่เนี่ย
ที่รักปกติแปดแปดเก้าเก้า
เหลือสามร้อยยี่สิบ
จากแปดเก้าเก้าเหลือสี่หนึ่งเก้าค่ะคุณคุณคุณพ่อค่ะ
อุ้ยดึงขึ้นนิดนึงค่ะ
แล้วบางคนกดได้สามร้อยยี่สิบ
ใช่มันมีปองปองด้วยได้สามร้อยยี่สิบบาท
พอพอค่ะ
นี่ข้างในเหรอ
มีข้างในด้วยหนึ่งใบ
มี
มีข้างในอีกหนึ่งใบ
ค่ะ
โอ้โห
ให้
อันนี้สามารถใส่ยีลูกจุกจิกได้ค่ะคุณพ่อ
โลด อีลูกจุกจิกก็มา
จ้ะ
อุ้ยแกตอนนี้นะคะเหลืออีกสามนาทีสุดท้ายพี่ตูเช็คหน่อย
ค่ะ
ดูผ้าแล้วครับข้างนอกเป็นแคนวาสอย่างนี้
อุ้ยดีอ่ะ
อ๋อหนังพียู
ดีกว่าดีกว่าแคนวาสนะเออหนัง
อ่า
พี ยู แล้วก็ข้างในเป็น
เอา
เหมือน เหมือนหนังเทสเลยนะ
สวยมากเลยอ่ะสวยจริง
สวยจริง
บอกเลยสวยไม่จกตาค่ะเธอ
โลด
อืม
ไอ้นั้นใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหา
สา
ฟรี
สามารถใช้งานได้ใส่ของได้เยอะ
พี่การตามหน้าเบาหน่อย
ฟรีเอทนะครับ
อยู่
ใช่ไหม
นี่
นางเป็นร้าน
ตามชื่อเลยคือ
ต้นไม้
อันนี้ก็
สะพายได้ทุกอายุ
เอ้ยอันนี้ฉันจะเก็บไว้ใส่โทรศัพท์เลยพี่เก็บไว้หนึ่ง
ทุกเพศทุกวัย อันนี้สวยมาก
อันนี้ของใครก็จะเก็บสีครีมไว้แต่สีดำอ่ะใครแต่งตัวโทน dark dark กับพ่อก็ควรใส่สีดำไหมอ่ะ
อืม นี่ดูนะ
อ่าเหลือสองนาทีสุดท้ายนะ
สองนาทีสุดท้ายค่ะกดได้เลยค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้คือแบบ
ใช่ค่ะไม่มีเพิ่มนะคะที่รักค่ะ
ดูหนังครับ
เป็นกระเป๋าแบรนด์อะไรอ่ะ
ไม่เป็นรอยนะ
เอ Free Cabin Bag ใช่ไหมคะ
เองได้ยังคะ
เอ Free Cabin Bag กระเป๋าสะพายมีสองชิ้นนะคะ เหลือสองนาทีสุดท้าย
อ่าเดี๋ยวสองนาทีสุดท้ายจ้า
ข้างในเป็นหนังแบบไม่เหมือนข้างนอกนะตัวเป็นหนังแบบนิ่มๆลื่นๆ
โอ้ยลดลดลด อืม
ใส่ของได้
นิ่มๆลื่นๆ ใส่ของได
ของไม่เสียหาย
้ โลด
ใส่ของได้เยอะนะทุกคนที่ที่วานมันยังแบะได้นะคะที่ราคา
ราคาดีจัง
ที่ไหนนะ
ที่วานค่ะ
อืม ดีมากดีมาก
เอ๊ะ
ฮะ
พี่วาน
อยากสีอะไรคะ
อยาก
โอ้ยสวย
ที่ก้นค่ะที่ก้นอ่าที่วานไม่เข้าใจที่ก้นอาจจะแบะได้ค่ะที่ราคาแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะดูข้างในค่ะ
เออ
ได้หมดเลยครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
เออ
ต้องแบบไหน
ครับ แบรนด์ เอ จี Free แม่
ค่ะอ่ะป้าน้อยไปเตรียมข้าวหอมมะลิหน่อยจะได้ขึ้นให้เขาตรงเวลา
เอ็ดไงก็ถูกแล้ว
ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวสลับกับของเก่า
ตรงนี้แต่
ได้ค่ะ
ข้าวหอมมะลิ
เป็นสีดำนะ
กดเลยกดเลยใช่ครับ
เดี๋ยวเราขายข้าวด้วยพ่อ
ไก่ทิ้ง
ตัวเราขายข้าวด้วย
อ่ะ ดึงน่ากลัวมาก
แม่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 ได้ดูแบบบินเกินไป
พี่ซูอย่าปิดแน่นเก
อ่าไหนไหนยูลองเปิดดูสิ
ิน อ่ะพี่ซู
เฉย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วๆค่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายกระเป๋าสวยมากนะ
เออเปิดได้ เขามันตกใจตกใจนะเจนนี่
ตัว
นี่เลยค่ะ
ที่เขาเองเอาตั้งใจ